สำหรับทิศทางราคาทองคำในช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับต้องบอกว่าราคาทองคำเนี่ยอ่อนตัวลงทั้งในวันจันทร์แล้วก็วันอังคารโดยรวมๆแล้วราคาทองคำในช่วงเช้าวันพุธนี้ปรับฐานหรืออ่อนตัวลงกว่า50เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับทองคำตั้งแต่ช่วงต้นสัปดาห์มีการแกว่งตัวค่อนข้างผันผวนโดยการเหวี่ยงตัวหรือการสวิงตัวเนี่ยสูงถึง93เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับทั้งนี้เนี่ยทองคำถูกขายทำกำไรสลับกลับลงมาส่วนหนึ่งก็เกิดจากเยน carry trade ครับภาพดังกล่าวเนี่ยทำให้หลายสินทรัพย์ถูกขายทำกำไรสลับกลับลงมารวมทั้งทองคำด้วยนะครับล่าสุดเลยในส่วนของทาง JP Morgan มีการคาดการณ์หรือมีการประเมินครับว่าการทำ carry trade ในส่วนของสกุลเงินเยนมีแนวโน้มที่อาจจะดำเนินต่อไปอย่างต่อเนื่องนะครับสัญญาณและทิศทางดังกล่าวเนี่ยสะท้อนให้เห็นครับว่าหลายสินทรัพย์รวมทั้งทองคำยังมีโอกาสถูกขายนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะนำเงินเยนเนี่ยกลับไปใช้คืนในส่วนของการกู้ยืมจากธนาคารต่างๆในฝั่งญี่ปุ่นออกมาครับภาพและสัญญาณดังกล่าวจึงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ยังคงกดดันในส่วนของตัวทองคำอย่างต่อเนื่องนะครับขณะที่สถานการณ์ความตึงเครียดในตะวันออกกลางครับกรณีของอิหร่านมีการประกาศโจมตีอิสราเอลเพื่อเป็นการล้างแค้นเป็นการสังหารผู้นำกลุ่มฮิสบัลเลาะห์นะครับแต่สถานการณ์ดังกล่าวไม่ได้เกิดขึ้นนะครับทำให้นักลงทุนมองว่าสถานการณ์ในตะวันออกกลางเริ่มคลี่คลายหรือบรรเทาเบาบางลงสำหรับกลยุทธ์การลงทุนในช่วงนี้นะครับเราจะเห็นว่ามีหลายปัจจัยลบเข้ามากดดันในส่วนของตัวทองคำในระยะสั้นครับจังหวะที่ทองคำเด้งกลับหรือ rebound กลับเนี่ยอาจจับตาดูหากเป็นไปอย่างจำกัดหรือยังคงมีแรงขายกดดันในส่วนของทองคำอยู่นะครับแนะนำแบ่งทองคำออกขายก่อนรอราคาอ่อนตัวหรือมีการย่อตัวลงมาเยอะหน่อยแล้วค่อยทำการเข้าซื้อนะครับประเมินแนวต้าน 2,402 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับโซน 2,400 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ถ้าทองยังไม่สามารถ breakout หรือผ่านระดับดังกล่าวได้มองว่าภาพทองคำในระยะสั้นยังคงแกว่งตัวในทิศทาง sideway down อาจจะเห็นการลดระดับหรือการอ่อนตัวลงมาของทองคำครับ กรอบแนวรับด้านล่างเนี่ยประเมิน 2,372 2,353 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยทองคำอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาแล้วในระดับหนึ่งเรามองว่าการทิ้งตัวลงแรงๆหรือการปรับฐานลงแรงๆถ้าไม่ได้มีปัจจัยลบใหม่ๆกลับเข้ามากดดันอาจจะเห็นการอ่อนตัวหรือย่อตัวลงต่อในระดับจำกัดแล้วนักลงทุนระยะกลางระยะยาวยังสามารถเข้าซื้อหรือเข้าเก็บทองได้ถ้าทองไม่หลุด 2,353 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับทั้งนี้เนี่ยถ้าเราดูจากกราฟเราจะเห็นว่า 2353 เป็นจุดที่ทองเคยอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาแล้วเกิดจังหวะของการเด้งกลับหรือการฟื้นตัวกลับนะครับดังนั้นเนี่ยอาจจะต้องจับตา 2353 หรือระดับดังกล่าวอย่างใกล้ชิดถ้าทองไม่หลุดระดับดังกล่าวระยะกลางระยะยาวก็ยังมองว่าทองยังมีโอกาสแกว่งตัวในทิศทางที่ค่อยๆขยับขึ้นถือว่าเป็นจังหวะที่ดีในส่วนของการเข้าเก็บหรือเข้าซื้อทองคำถ้าทองอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาที่ระดับดังกล่าวนะครับอย่างไรก็ตามสำหรับทองไทยนะครับต้องบอกเลยว่า การขยับหรือการปรับตัวขึ้นเนี่ยเป็นไปอย่างจำกัดและการปรับฐานหรือการอ่อนตัวลงเนี่ยค่อนข้างชัดเจนเพราะช่วงนี้เนี่ยบาทมีสัญญาณของการแข็งค่าสอดคล้องกับสกุลเงินในภูมิภาคและก็สอดคล้องกับสกุลเงินเยนที่มีการแข็งค่าค่อนข้างมากนะครับก็เลยทำให้บาทของไทยเนี่ยมีภาพหรือโมเมนตัมที่เป็นลักษณะของการลดระดับลงมาหรือเป็นลักษณะของการแข็งค่าทั้งนี้เนี่ยทองไทยเรามองกรอบแนวต้านที่ระดับ 40,500 บาทต่อบาททองนะครับถ้าไม่ผ่านหรือยังเบรกเอาไม่ได้มองว่าน่าจะเห็นการอ่อนตัวหรือการย่อตัวลงมาของทองไทย ประเมินแนวรับแรกในโซน 40,000 บาทรับถัดไป 39,700 บาทต่อบาททองคำครับทางนี้ถ้าทองไม่หลุดระดับ 39,700 บาทต่อบาททองคำก็ยังสามารถเก็บสะสมหรือเป็นจังหวะที่ดีในการทยอยเก็บเพิ่มเติมได้นะครับเพราะว่าถือว่าทองก็อ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาในระดับพันกว่าบาทแล้วทองปีนี้เนี่ยไป all time high หรือทำระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ 42,150 บาทต่อบาททองนะครับลงมา 2,000 กว่าบาทมาที่ระดับ 39,700 บาทต่อบาททองคำก็ถือว่าเป็นการอ่อนตัวหรือเป็นการย่อตัวลงมาในระดับที่ค่อนข้างมากแล้วครับทั้งนี้อย่างไรก็ตามนะครับนักลงทุนท่านใดที่อยากจะลงทุนในส่วนของตัวทองคำ YLG Bullion International เนี่ยมีแอปพลิเคชัน GetGo นะครับซื้อง่ายขายครบจบในแอปเดียวจะออมทองก็ได้จะซื้อขายทำกำไรระยะสั้นก็สามารถทำได้นะครับสามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง Android และก็ iOS นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์ขอบคุณครับสวัสดีครับ
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ